สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่แต้มรวมสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางแต้มรวมสองตัวล่างเพิ่มเติมให้นะคะ มี เอฟ ซี ก็ขอให้อาจารย์วางให้นะจะได้เลือกได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะ เรามาดูแต้มรวมสองตัวล่าง เดี๋ยวอาจารย์จะคัดลอกให้นะคะ สองงวดด้วยกัน ก็คืองวดที่แล้วนะคะ กับงวดที่เราจะใช้เทียบกันเลยนะคะอาจารย์หยิบนะคะ เล่มแต้มนะคะ แฮชแท็ก อันนี้ แฮชแท็ก ห้า เนาะ เล่มแรกเนี่ย อยู่ในเล่มห้า ประมาณแบบนี้นะคะเนี่ย ของเก่านะคะ จะเป็นสูตรที่หนึ่งเนาะ แปดเจ็ดหกสองสามสี่ห้า แปดเจ็ดหกสองสามสี่และห้าเนี่ย ส่วนงวดใหม่นะคะ ตรงกันเลยเนาะ ดูจำนวนว่ากี่สูตรก็ตรงนี้ สี่สามสองแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่สามสองแปดเก้าศูนย์ และก็หนึ่งนะคะ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะคะ ที่อาจารย์จะมอบให้กับ เอฟ ซี นะคะ ของทางช่อง ใครอยากเป็น เอฟ ซี นะ ในช่อง Me De Channel ก็แค่กดติดตามนะคะ แล้วก็เข้าไปเป็นเพื่อนนะ ใน Facebook ประมาณนี้เนาะ Facebook Facebook ก็เป็นช่อง Me De Channel นะคะ เข้าไปหาได้แล้วก็ทักมา ต่อไปสูตรที่สอง จากเล่มสี่นะคะ เล่มสี่ก็จะเป็น แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หก แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หก ส่วนงวดที่เราจะใช้นะคะ ก็คือ สี่เจ็ดศูนย์สามหกสอง ประมาณนี้ ต่อมานะคะ เล่ม เอ หก จะเป็นสูตรที่สาม ตัวเลขก็จะมี หก ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ห้า สี่ หก ห้า สี่ นะ หนึ่ง ศูนย์ อ้าว ตัวเก้าไม่ต้องเอานะคะ เพราะว่ามันไม่ยังไม่เคยเดินนะคะ สำหรับอันนี้ก็ได้ล็อกเดียวกัน หก ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แบบนี้นะคะ ล็อกเดียวกัน อ้าว ยังไม่ได้ขยับนะ ต่อไป งวดที่ เอ่อ สูตรที่ เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย A ไม่ใช่ A สูตร เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เล่มนี้เล่มที่สิบสี่นะคะ เล่มที่สิบสี่ก็จะมีตัวเลข สอง สาม ห้า หก แปด สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า นี่กัน สูตรที่สี่นะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็แปด นี่ สำหรับงวดนี้ก็คือแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ อ้าว สาม หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ โอเค อันนี้เดินดีนะคะ เอฟ ซี มาลุ้นกันงวดนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็มีสูตรที่ห้า ใครชอบแต้มตรงสูตรไหนก็เลือกไปเลยนะคะ จะชอบแบบหกตัว ห้าตัว สี่ตัว อันนี้ห้าตัวนะคะ ระยะยาวทุกทุกสูตรเลยนะคะ สี่ ห้า อันนี้ของเก่านะ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย ที่อาจารย์บอกว่างวดที่แล้วนึกว่ามันจะขยับไปเป็นเก้า ก็ยังอยู่ในอะไรออกที่ศูนย์หกใช่ไหม ก็ยังแต้มหกตรงนี้ สำหรับงวดนี้สูตรนี้ก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ดอ่าประมาณนี้ ต่อไปสูตรสุดท้ายนะคะ สูตรนี้ก็กำลังเดินดีนะคะเป็นสูตรที่หกนะ มีอยู่ทั้งหมดหกสูตรด้วยกัน สูตรที่หกกันฝั่งนี้ก็จะเป็น หก แปดเก้า ศูนย์แล้วก็สอง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น หนึ่งสาม สี่ ห้า เจ็ดนะคะแบบนี้ อ่ะอาจารย์ให้ดูชิมลางสักสูตรหนึ่งเนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องทำหลายขั้นตอนนะ ก็เนี่ยงวดที่ยี่สิบหกนะคะห้าหนึ่งแต้มหกห้าศูนย์แต้มห้าห้าสี่แต้มเก้าสามสองแต้มห้าสาม สามหกแต้มเก้าแปดห้าเป็นสิบสามศูนย์หกได้หกอันนี้คือสามสิบห้างวดแล้วนะคะ เดี๋ยวลืมเขียนเนาะอันนี้ เล่ม G S นะ J S G เก้า เมื่อสักครู่นี้ อะไรล่ะ แป๊บนึงนะ เอส พี ห้า นะ เขียนไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวหาไม่เจอนะมีอยู่ห้าเล่มแต่ว่าอาจารย์เอาไว้อยู่อยู่ในล็อกเดียวกันอยู่แล้วนะล็อกเกอร์เดียวกันนะคะสำหรับแนวทางของแต้มนะ ก็ประมาณนี้ที่อาจารย์เล่าให้ฟังของว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ แต้มนะ อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็คือตั้งแต่ งวดที่หนึ่งเนาะถึงงวดที่ยี่สิบห้านะคะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดหนึ่งตามนี้นะคะมันจะเป็นแนวทางอยู่ ที่ หกหนึ่งแต้มเจ็ดเนี่ยงวดที่หนึ่งนะคะแล้วก็ไล่มาอ่ะเนี่ยเป็นระยะยาวคือเข้าทุกงวดนะคะนี่ประมาณนี้นะนี่ถึงยี่สิบห้างวด โอเคเนาะ ดูพอคร่าวๆนะคะ เอฟ ซี ตามนี้แหละทีนี้เรามาดูกันว่ามันเป็นแบบไหนนะคะก็เริ่มแต่ ถ้าเรามาเช็คฝั่งนี้หาตัวจริงตัวสำรองด้วยใช่ไหมก็จะเป็นอาจารย์หาให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ แบ่งแบ่งฝั่งไว้ก่อนนะ อ่ะวางนี้ก่อน อันนี้ก็เหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์นะคะ ถ้าเราเช็คตัวแรกเลยของฝั่งนี้ฮะเลขหนึ่งเนาะ แต้มหนึ่งจะมีหนึ่ง สอง มีสองแต้มแต้มสองมีหนึ่ง มีสองมีสามแต้ม แต้มสามมีหนึ่งมีสอง มีสองแต้มแต้มสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าแต้ม แต้มห้ามีหนึ่ง มีสองมีสาม มีสี่ สี่แต้มหกเออมีสี่สูตรนะหก หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก หกมีหกสูตรนะ หกมีหกสูตรเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดมีสามสูตรแปดหนึ่งสอง สามสี่ห้า แปดมีห้า เก้า เก้าหนึ่ง เก้ามีสูตรเดียวนะแล้วก็ ศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์มีสามสูตรนะทีนี้เราก็ถ้าตามนี้นะคะ ผลมันออกแล้วนะอันเนี้ยออกมาที่ เออ อะไรล่ะศูนย์หกเนาะ ศูนย์หกก็จะ มันจะได้แต้มตัวที่เยอะที่สุดเลยนะคะถ้าเราคัดออกมามันก็จะเป็นแนวทางแบบนี้นะ แต้มหก ซึ่งได้ซึ่งได้เยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ แต้มสำรองคือแต้มสี่กับแต้มแปดนะแบบนี้เลย ฝั่งทางนี้นะอาจารย์ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าโอเคนะมันเป็นแบบนี้ทีนี้ถ้าฝั่งนี้เราจะทำแบบไหนนะ ขอตีฝั่งมานิดหนึ่ง เริ่มเลยเนาะ ค่ะ ตัวที่หนึ่งตัวหนึ่งแต้มหนึ่งนะแต้มหนึ่งสองสามสี่ มีอยู่สี่สูตรในหกสูตรนะหนึ่ง สอง หนึ่งสอง สาม สองมีสาม สามมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่ สามมีสี่ สี่มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหก สี่มีหก ห้า ห้ามีหนึ่ง มีสองมีสาม ห้ามีสาม หก หกหนึ่ง หกสองหกสาม หกมีสามสูตร แล้วก็เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดมีสามสูตร แปดหนึ่ง แปดสอง แปดมีสองสูตร เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสองสูตร ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์มีสี่สูตร อ่า แบบนี้เลย ถ้าตรงนี้เราก็จะมีหก สี่ แปด ใช่ไหม เด่นหกรองสี่กับแปด ฝั่งนี้เราก็จะเด่นนะ แต้มเด่นสุดเลย หกสูตรใช่ไหม หก เลขหกอยู่ไหน อยู่นี่นะ ตัวที่เป็นเลขสี่ อ่า อะไร อะไรบวกกันได้เลขสี่ แล้วก็สำรอง ไม่มีห้าใช่ไหม ไม่มีห้าเลย อ้าว อาจจะอันนี้แหละเนาะ อันดับหนึ่งเลยนะ ถ้าสำรองก็จะมี ถ้าจะเป็นหนึ่ง สาม แต้มศูนย์ แต้มสำรองนะ ฟันไปเลยเนาะ แต้ม แต้มสี่นะ เด่นสุด ลอง บรรทัดเดียวกันแล้วกัน มี หนึ่ง สาม ศูนย์ ถ้าเราไปเทียบของเก่า เดี๋ยวอาจารย์เช็คนิดนึง ดูแบบนี้เลย แปด สี่ เจ็ด หก เดี๋ยวเขียนไว้นะ แปด สี่ เจ็ด หก ถ้าเราเอามาเทียบกับ หก สี่ แปด หก สี่ แปด นะ เออ หก นี่เยอะสุดใช่ไหม ตัวนี้เลย ชนด้วยตัวเยอะนี่ อันนี้คือเยอะนะ แต่อันเนี้ยมันเสมอกันนะคะท่านผู้ชม ถ้าสองสูตรไปชนตรงนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นตัวเลขเจ็ดนี้ก็จะหายไป ก็จะจะเหลือไว้สาม สามแต้มนี้เท่านั้นนะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม และอันนี้แต้มชนสองสูตรที่เราใช้ตลอดใช่ไหมตรงนี้ อันนี้เช่นกันเนาะ สี่ศูนย์สามสอง สี่ศูนย์สามสอง แล้วเราก็มาได้อันนี้ตัวที่เยอะๆที่สุด เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีหน่อยเนาะ เลขแต้มสี่นะ อ่า แต้มสี่นะ แต้มสี่เยอะ แล้วแต้มสำรองที่เป็นเลขสี่ใช่ไหม ก็จะเป็นหนึ่งสามศูนย์ อ่าแบบนี้แล้วกันเนาะ อันเหมือนเอาเหมือนกันหนึ่ง ก็จะเป็นสี่ แล้วก็หนึ่ง สาม แล้วก็ศูนย์ เอาเยอะสุดเลยนะคะ ตัวที่มันชน ตัวนี้ก่อนเริ่มต้น เอาตัวนี้นะ ฐานเนาะ แล้วก็เอาไม่เอาไม่เอาแต้มสองนะคะ ก็เป็นสำรองที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ อันนี้หนึ่งไม่เอาก็ได้ใช่ไหมก็เอาแค่ เอาสามอันนี้ เอาแต้มสามแต้มนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ทำแต้มที่ตัวเยอะให้ที่สุดให้เลยนะ ก็คือสี่นะ อันนี้คือหก เราก็จะใช้แต้มตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราที่เราทำแบบนี้เพราะเราต้องการอยากได้แต้มเดียวจริงไหม ถ้าเราอยากได้หลายแต้มเราก็ไม่ต้องมาทำแบบนี้ เพราะแต้มเราก็มีอยู่แล้วที่สี่ตัวนี้ อันนี้ก็สี่ตัวของงวดนี้ใช่ไหม เราก็ได้แต้มแต้มสี่นะ อันนี้ลอง แต้มลองนะ โอเค จับเลยเนาะ แต้มสี่นะคะ แต้มสี่เขียนไว้งี้แล้วกัน แต้มสี่จะมีตัวอะไรบ้าง นะ จะมีหนึ่ง หนึ่งสาม แล้วก็สามหนึ่งไปเลย กลับให้ไปเลย หนึ่งสามสามหนึ่งคู่นี้ หนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง สองสอง เป็นสี่ สามแล้วก็สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ ต่อไปเว้นนะ ห้า ห้าเก้า เก้าห้า ห้าแล้วก็หก แปด แปดหก เจ็ด เจ็ด เป็นสิบสี่ เจ็ดแล้วแปดเก้าศูนย์อ่ะมีอยู่แค่นี้นะคะมีอยู่แค่นี้นี่ อาจารย์ทำมา ฝากให้นะ ถ้าใครชอบเอ่อแปดกับหนึ่ง ก็จะเป็นสองชุดนี้ ใช่ไหมเด่นระยะยาวประมาณสักสามสิบสี่สิบงวดแล้วนะยังไม่หลุดเลยนะคะสองตัว กี่งวดแล้วโอ้ไม่ถึงเนาะท่านผู้ชม ตามจริงมันยาวกว่านี้นะอาจารย์ไม่ได้คำนวณนะคะถ้าคำนวณไว้ดูเองเนี่ยก็ยี่สิบหกงวดแต่จริงๆสูตรนี้น่าจะประมาณสักสามสิบห้างวดแล้วนะคะ ก็มีเลขแปดกับเลขหนึ่งใครชอบนะคะแปดหนึ่งก็คือตัวนี้ หนึ่งสามสามหนึ่งนี่แหละ อันนี้เราไม่สนใจปักหลักสิบในนะถ้าใครชอบแต้มนะถ้าไม่ชอบแต้มก็เดี๋ยวไปดูเวลาอาจารย์คำนวณสิบหน่วยชุดมาตรฐานอะไรแบบนี้นะคะก็ไปดูตรงนั้นแล้วก็จะมีเอ่อระยะยาวเดินดีก็จะมีเอ่อ สามหกเก้านะงวดที่แล้วศูนย์สามหก น่าจะเป็นสามหกเก้าเดี๋ยว เขียนไว้บ้างไหม ต้องขอดูหน่อยเนาะ เดี๋ยวผิดพลาดนะคะขี้เกียจแก้ไข ศูนย์สามหกกับสามหกเก้าถ้าเป็นสามหกเก้าอ้าว สามอยู่นี่อีกหกอยู่นี่อีกเพราะตะกี้ตะกี้เราเอาหนึ่งกับแปดใช่ไหมตอนนี้สามหกแล้วก็เก้าที่เดียวกันเลยนะคะ เอฟ ซี นี่มีอยู่แค่นี้ นี่ ก็คือตรงนี้ด้วย ถ้าแต้มสี่นะ มาจริงแล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็ส่วนที่เหลือนี้ก็ มันจะมีบางสูตรนะคะ เอฟ ซี ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะมันจะมีตัวนี้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งชุด อันนี้มันไม่ต้องกลับเนาะก็คือตัวนี้นะสี่กับศูนย์น่าจะจุงจุดไหนอาจารย์จำไม่ได้นะน่าจะเป็นทางทางเลขเนาะ ทางเลขนะของเก่ามันเข้าดีนะคะอันนี้จะเป็นชุดนี้เลยศูนย์สี่สี่ศูนย์ นี่ค่ะ มีหนึ่งชุดสองชุดสามชุดมีสี่ชุดนะเพียงแค่เราไปกลับเฉยๆใช่ไหมแล้วอันนี้ก็แค่เออเออไม่ค่อยสวยนะแต่ว่า ก็จัดได้นะแล้วแต่ท่านผู้ชมนี่ค่ะอาจารย์แนะนำนะคะถ้าแต้มสี่มาจริงนะถ้าไอ้นี่ก็ตามนี้เลยนะคะหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดไปกลับแบบนี้ใช่ไหมมันก็เลยดูเยอะนะหนึ่งสองสามสี่สี่ชุด เดี๋ยวอาจารย์ตีเส้นนิดหนึ่งนะคะ มาไหมเนาะ รอผลเลยเนาะ จะมาจะมาชุดไหน เอฟ ซี ลองคิดดูนะ รอผลวันที่สิบหก พฤษภาคม หกแปด อาจารย์ฝากช่องนิดนึงนะ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะที่กำลังพูดพูดอยู่นี่นะ Me De Channel อ่ะกดติดตามไว้เลยนะ เป็น เอฟ ซี อาจารย์เนาะไม่เสียหลายนะคะ เออไม่เป็นอัลไซเมอร์แน่นอนเนาะ เพราะช่องนี้เรียนหนักนะ ถ้าเทียบก็น่าจะปอโทเลยเนาะ เรียนหนักกันทุกคนเลยนะคะ เรียนหนักขนาดเรียนหนักยังมีสอบได้สอบตกเลยนะ บางคนก็สอบได้บางคนก็สอบตกนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ก็ที่สนับสนุนช่องมาอาจารย์ก็ขอบคุณมากเลยนะคะะขอบคุณไว้ตอนนี้เลยทีนี้ เดี๋ยวกรณีเนาะ ตรงนี้ตีเส้นไว้ก่อน เผื่อมีอะไรจะจะเขียนนะ เออ อาจารย์ว่าจะพูดพูดว่าอะไรนะคะ สูตรนะ ถ้าทุกคนอยากจะใช้แค่สูตรเดียว อาจารย์แนะนำนะคะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ก็ใช้เอ่อสูตรนี้นะ เออ สูตร งวดนี้มันจะเป็นตัวเลขนี้ เออ สูตรนี้นะ S S G เก้า นะ เดี๋ยวดูก่อนนะท่านผู้ชม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กันนี้ น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ อันนี้มัน S G เก้า นะ S G เก้า กับ S P ห้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยอาจารย์สลับตำแหน่งอันเนี้ย อันนี้เป็น S G เก้า นะ ตัวเนี้ย อันนี้เป็น S P น่าจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวหาไม่เจอเนี่ย เออ สลับกันนะคะท่านผู้ชม ต้องเป็นตัวนี้นะ S G เก้า เนี่ย สูตรนี้ เดี๋ยวอาจารย์ติดดาวไว้ให้ ตรงนี้เลย นี่แหละ ตรงนี้ สูตรเนี้ย สูตรนี้นะ เป็นสูตรระยะแบบว่าโอเค ตัวเลขไม่เยอะเกินไป ใช้สูตรนี้สูตรเดียวก็ได้นะ ใครมีเลขดีๆนะคะ มีเลขดีๆ เด็ดๆ ก็ใช้ที่สูตรนี้เลย ตีเส้นให้เลยนะ สูตรนี้ ที่อาจารย์ตีมาให้นี่นะ ติดดาว ประมาณนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวลดหน้าจอทีละเล็กๆน้อยๆค่ะ อ่ะ ฝากให้ เนี่ยแหละ แล้วหลักสิบนะคะท่านผู้ชมที่อาจารย์วางไปให้เป็นของเก่างวดที่แล้วที่ได้ศูนย์งวดนี้มันจะเป็นตัวนี้เลยนะคะแปดหก ถ้าไม่สนล็อกเลขล่างก็จัดได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรทุกสูตรมันมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุด มันก็จะเป็นตัวนี้ตัวตัวหลักนะแปดหกแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวกลับ ตัวนี้เป็นตัวตรงนะ แปดหกตอนนี้เราได้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเอ่อเด่นเด่นล่างเนาะที่มันชนกันสองสูตรมันจะชนที่เก้านะคะถ้าเก้านะ เอออาจารย์ก็แนะนำเป็น เออตัวนี้นะใครใครจะเป็นขากดดักนะ ต้องเป็นห้าเก้าตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะห้าเก้า ถ้าเป็นหนึ่งสามสามหนึ่งเนาะ คิดว่าคิดว่าตัวนี้น่าน่าจะออกยากนะ แล้วยิ่งยิ่งหลักหน่วยถ้าเป็นเลขสามเนาะก็ยิ่งเป็นหนึ่งสามยิ่งยากใหญ่เลยนะคะ แล้วตรงนี้สี่ศูนย์อ่าหลักหน่วยระยะสี่สิบสองงวด ไม่มีสี่ศูนย์รองรับนะแต่ว่ามันก็หลุดได้อ่ะประมาณนี้แหละ อันนี้มันไม่มีหลักหน่วยนะคะ ทั้งสี่ทั้งศูนย์ทั้งศูนย์ทั้งสี่เลย สูตรอาจารย์ไม่ทราบว่าจะเดินต่อไหมด้วยนะคะเดี๋ยว ที่พูดนี่ก็เดี๋ยวมีให้ดูนิดนึงนี่ ประมาณนี้นะคะ เดินค่อนข้างดีนี่ค่ะ มองไม่ค่อยเห็นนี่ประมาณนี้สี่สิบกว่างวดแล้วนะคะ ได้ล็อกเดียวกันนะสามหกเจ็ดแปดเก้า สูตรยาวสองไม้บรรทัดนะท่านผู้ชมตามนี้แหละอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ